เราทำความดี เราทำความดี เฮ้
ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาด้านการเกษตร บริเวณคลองเปรมประชากร ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายไพรัตน์ เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายธนา ชีรวินิต เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสมเกียรติ กอไพศาล ประธานคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายพีรพันธ์ คอทอง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บุคลากรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนกลาง จิตอาสากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บุคลากรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล เกษตรกร และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมจำนวน 700 คน ณ ลานโดมอเนกประสงค์วัดเปรมประชากร ตำบลเชียงรากน้อย อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำโดยนางวันพัฒสอนศรีจันทร์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงาน เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย การปล่อยขบวนจิตอาสากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมปรับภูมิทัศน์และพัฒนาพื้นที่สาธารณะบริเวณคลองเปรมประชากร กิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาลงคลองเปรมประชากรและมอบพันธุ์ปลา กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณรอบวัดเปรมประชากร กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณรอบโรงเรียนวัดเปรมปรีชา กิจกรรมการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้การงานอาชีพเกษตรกรรม ให้นักเรียนโรงเรียนวัดเปรมปรีชา รวมทั้งการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมให้ประชาชน ในตำบลเชียงรากน้อยและชุมชนใกล้เคียง สาธิตการปลูกผัก การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงกบ การทำปุ๋ยหมักจากวัชพืชและเศษอาหาร และกิจกรรมให้บริการวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และทำหมันให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนการจัดนิทรรศการ กษัตริย์เกษตร และนิทรรศการผลการดำเนินงานจิตอาสา ภาพรวมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมตามจุดสาธิตต่างๆ